ถ่ายรถนี่แหละแล้วดูเนื้อพูดถึง ว่าเป็นเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไปงาม
งามพี่น้อง ตลอดสายนะครับ ตลอดสาย นี่ครับสีพกครับ ผมอยู่ผ้าชูผ้าเขียงครับพี่น้อง เกี่ยวให้พ่อผม สวัสดีครับพี่น้องป้องไปครับ ตอนนี้อยู่เขียงเนื้อครับ ถ้ามาสารคามก็ต้องเขียงเนื้อทางนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวโซนนี้ก็จะมีเขียงเนื้อเต็มไปหมดเลยนะฮะ พี่น้องครับ ตลอดสายนะครับ ตลอดสาย นี่ เนื้อสันครับพี่น้องเดี๋ยวเฮ็ดแก้วแซ่บๆ วัวบ้านเฮานะครับหรือวัวโคขุนครับนี่
หัวบ้านธรรมดาครับ
โลเท่าไหร่ครับ
สามร้อยยี่สิบครับ
สามร้อยยี่สิบมือละจักตัวพอ
เดี๋ยวนี้กับมือละโตเลยครับ
ตะกี้มันก้อนน่ะกัดหลายมันบ่
มือครับมือละสองมือละโตสองโตเลยครับ
โอ้ มาเลยพี่น้องคุณนะ ไม่ไม่เลยตัวนี้
ครับทำใหม่ๆเลย
คุณน่ะคุณน่ะ
โอ้โห
โอ้เนื้อสัน
อร่อยรสดีรส
เพราะว่าเนื้อสันมันดี มันต่างกับเนื้อบ้านเฮายังไงครับเนื้องัวงัวขุนนี่เอ้ยงัวขุนนี่
พวกคุณมัน
มันบ่แซ่บมันเนาะ
เมียนครับ
เส้นมันใหญ่ อืม โอ้ สุดสุดสุด ยืดออกงัวงัวใหญ่นิดตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
อันนี้ตรงเนื้อสันมันนะผู้ชม
ครับผม
โอ้ ยืดออกยืดออก ถ่ายรถนี่แหละแล้วดูเนื้อพูดถึง ว่าเป็นเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไปงาม
นี่พี่เขาบอกว่าเป็นงัวบ้านเฮาว่าซั่น <laughs> อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวดีพกให้
มีพวกว่ะโอ้แจ่มเลยครับ โอ้ เพี้ยแท้บ่ได้คือผสมครับ
เลือด ผสม
โอ้
ต้มแล้วครับ
เพี้ยต้มแล้วมันบ่
ครับ
อ๋อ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 
เดี๋ยวเจียวดีพกให้ครับ
เหียเลือดมันเหีย เออจัก เอาอีกจักอันสองอันแน่หัวหน้า
ได้ครับผม
เพี้ยเพี้ยเพี้ย เอาออกตู้จักหน่อยได้พ่อ เป็นเนื้อแบบบ้านๆเลยพี่น้อง จักหน่อยเออพอละเออจะหลาย
เกี่ยววะ
เอาละครับเออพอแล้ว
เอาเนื้อป่ะครับ
จักหน่อยนะครับสามสิบกีบจักหน่อย นั่นโอ้ของแท้พุ่นน่ะ จึบ อุ้ย งามพี่น้องสดๆ พุ่นน่ะ ปกติก็มือละหลายตัวแต่ว่าช่วงนี้บ่หลายเนาะ
แม่นครับ อันตะกี้กะ เฮ็ด ซุมื้อครับ
อ๋อ
อันนี้ครับซอยจุครับ
เออเดี๋ยวพอแล้ว โอ้กินข้าเคียงพี่น้องบาทนี่ จุข้าเคียงเขาเอิ้น
จุข้าเหียครับจุข้าเหียง
พ่อมีข้าวเหนียวจักติบบ่
<laughs> ตอนนี้มีอยู่ครับ
เอาข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวมีบ่พ่อ
นี่ครับ
มีอยู่ครับ
เอาข้าวเหนียวติบหนึงครับ
เนี่ยทีมนึง เดี๋ยวมาทีมนะ
โอ้ จักหน่อยเออพอละเออจะหลาย
เกี่ยววะ
เอาละครับเออพอแล้ว
เอาเนื้อป่ะครับ
งามพี่น้อง อืม ผม
ผมดีครับผมดีครับ
ผมยังครับ อืม อืม พูดแล้ว สารคามต้องไม่พลาด มามา มา อืม พูดแล้ว อืม
สาวร้านน้ำพริกออกมาเสียจานน้อย
เดี๋ยวน้อย เอาพออ่ะ จักบาท ครับ
พิเศษครับ
อืม พูดแล้ว สารคามต้องไม่พลาด มามา มา อืม พูดแล้ว อืม
สาวร้านน้ำพริกออกมาเสียงตาน้อย
หมดแล้วน้อยครับ แล้วแต่คนชอบนะครับคนไม่ชอบก็ไม่ว่ากัน โอเคครับพี่น้องครับ
ครับย่างนุ่มครับท่าน ขอบคุณมากที่ที่โปร้านเนี่ยมาเยี่ยมร้านเขาขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
โอ้ย อันนี้ยังพ่อเนี่ย
ย่างย่างนุ่มครับย่างนุ่มสาวซ้ำน้อยครับ
ย่างนม ย่างนม เอาเออ
แถมแถมซึมซึมเนาะเป็น
อืม ย่างนมมันห่อน อืม กรึบกรึบนมย่างเนี่ยมันจะมีความแบบ นุ่มเด้งสู้ฟันแบบกึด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  อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ นมมันถือว่าเป็น พวงนมเนี่ย พวงนมหมูจากคนละอย่าง
ใกล้ใกล้
โอเคพี่น้องยอดเจอกันครับ
ตายเลย